สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกะเพราค่ะ เมนูวันนี้เป็นอาหารจานเดียวค่ะ พี่น้องรำลึกความหลังนะคะ เมนูนี้ย่าเคยกินครั้งแรกเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วค่ะ พี่น้องนะคะ ที่สุขุมวิทซอย สี่สิบเก้า นะคะ ข้าวผัดกะเพราหมูกุ้งนะคะ เมื่อครั้งนั้นกินนะเขาใส่แต่หมูนะคะ พี่น้องแต่ว่ามื้อนี้จะใส่กุ้งลงไปนำนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสไลด์ค่ะ กุ้งสดค่ะพริกกระเทียมแค่นี้เองค่ะ เมนูนี้บ่ต้องเน้นเผ็ดด้วยค่ะ พี่น้องเพราะว่าเราจะกินเป็นข้าวค่ะ แล้วก็ใบกะเพราหอมๆค่ะ ข้าวสวยค้างคืนนะคะหรือหุงที่ไว้ตักไว้พึ่งให้หายร้อนด้วยค่ะ พี่น้องค่อยสิผัดข้าวแซ่บนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยจ้า กระทะก็เลอะๆในนิดนึงบ่เป็นหยังค่ะ อันนี้บ่แม่นข้าวราดกะเพราเด้อค่ะ พี่น้องข้าวผัดกะเพราหมูกุ้งค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ เน้นกระเทียมไม่เน้นพริกเด้อจ้ะเมนูนี้ค่ะ มันเป็นคล้ายๆกึ่งข้าวผัดนะคะ พี่น้องข้าวผัดใส่กับหมูกับกุ้งประมาณนี้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่หมูลงไป สมัยนั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นข้าวกล่องนะคะ ไปซื้อข้าวกล่องสมัยเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะคะ ข้าวกล่องเนี่ยกล่องละยี่สิบห้าบาทกล่องละสิบห้าบาทได้พี่น้องสมัยนั้นนะกล่องละยี่สิบห้าบาทนะคะ อย่างแพงสุดแล้วนะคะกะเพราหมูกุ้งสมัยนั้นกะเพรากุ้งค่ะ ซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเงินยี่สิบห้าบาทบ่มีค่าเด้อค่ะ บอกไว้ก่อนซื้อได้แต่ชาเย็น ชาเย็นก็ยังซื้อยากอยู่ค่ะ นะคะ ผัดเข้าไปค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่ข้าวลงไปเลย นี่แหละค่ะ อันนี้คือข้าวผัดกะเพราหมูกุ้งค่ะ พี่น้องนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ปรุงรสทุกอย่างเหมือนผัดกะเพราเลยค่ะนะคะ น้ำมันหอยนิดนึง น้ำมันหอยโบตังหลายจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเขาเขาจะแฉะเกินไปนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ และที่สำคัญค่ะ ขาดไม่ได้คือน้องชู ใส่หลายแสบหลาย อ่ะใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเปิดไฟแรงๆค่ะ ผัดเข่า จะแซ่บหรือบ่แซ่บขึ้นอยู่กับเขาคือกันด้วยค่ะถ้าเขาแบบว่าแทะแน่ผัดกะเพราเฮากับสิบ่แซ่บเขาเฮาก็สิแซะนะคะ จากนั้นใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ เมนูนี้แนะนำว่าข้าวต้องแข็งเป็นเม็ดสวยด้วยค่ะแต่ว่าของเย้านี่ผู้เฒ่ากินนะคะก็เลยเอาแบบแคะ หอมหวนๆ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราจะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงทำสีด้วยจ้ะเพราะว่าอันนี้มันสีขาวเกินไปบ่เป็นตะกินค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนึงค่ะ เมนูนี้น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะแล้วแต่แต่ว่าผู้ใดมักมันๆก็ใส่ได้หลายค่ะนะคะแต่ว่าสำนีก็ต้องพอดีค่ะแต่เสียแต่ว่าเขาแฉะ อืม สุดยอดอร่อย พอแล้วค่ะ ปิดไฟตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะพี่น้องมาเบิ่งกันค่ะข้าวผัดกะเพราหมูกุ้งง่ายๆแต่อร่อยค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องอาหารจานเดียวง่ายๆค่ะข้าวผัดกะเพราหมูกุ้งนะคะพี่น้องอันนี้เป็นข้าวผัดได้ค่ะบ่เป็นข้าวราดนะคะพี่น้องทำทุกอย่างเหมือนผัดกะเพราค่ะพี่น้องเอาข้าวลงไปผัดนะคะกระปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนิดนึงซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำชูรสผงปรุงรสน้ำตาลทรายใส่ลงไปค่ะปิดท้ายด้วยใบกะเพราหอมๆนะคะเมนูนี้ค่ะแนะนำว่าข้าวต้อง แข็งแน่นะคะพี่น้องของย่ามันแฉะหน่อยนึงเพราะว่าจะเห็ดให้ผู้เฒ่านะคะข้าวก็จะออกนุ่มๆแฉะๆแต่ว่าถ้าข้าวแข็งเป็นตัวค่ะพัดแห้งๆนะคะน้ำมันบ่ต้องเยอะค่ะรับรองว่าแซ่บหอมใบกะเพราหวนๆนะคะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำนะคะพี่น้องเพราะว่ากินผัดกะเพราเลยก็ เบื่อแล้วนะคะลองเฮ็ดเมนูนี้มึงค่ะพี่น้องนะคะทุกครั้งเราจะกินข้าวราดนะคะข้าวสวยแล้วก็ราดด้วยผัดกะเพรานะคะแต่วันนี้เราทำเป็นข้าวผัดกะเพราจริงๆเลยค่ะพี่น้องนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจ้าพี่น้องเมนูนี้บ่ต้องเผ็ดนะคะพริกใส่ได้เม็ดนึงนะคะแล้วแต่ว่าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่ได้นะคะอันนี้บ่จำกัดนะคะแต่ว่า ตามที่กินมากนะคะเนี่ยบ่ค่อยนิยมเผ็ดนะคะอันนี้เขาจะใส่น้ำปลาพริกนะคะแต่ว่าถ้าเผ็ดเกินไปมันก็กินยากเพราะว่ามันเป็นข้าวนะคะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะพี่น้องมาค่ะทุกผู้ทุกคนแซ่บๆด้วยกันจ้าข้าวผัดกะเพราหมูกุ้งจ้า